นี่นั่งก้อนอ่อนนี่เห็นไหมเพื่อนคะเห็ดมาแล้วค่ะเห็ดมาแล้วค่ะรอให้มันโตนิดหนึ่งเนาะพอมาเจอนี่มันยังน้อยอยู่เนาะอันนี้ก็แก่เกินไปแล้วโอ้ยเห็ดแอบออกนะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะรออีกเนาะรออีกสักพักนะคุณท่านค่ะกลุ่มเดิมมาแหละเนาะเห็ดตรงนี้เนี่ยกินได้นะงั้นนะเห็ดโคนเล็กๆนะ เก็บเลยเลยเปล่า ดีกว่าเนาะเก็บค่ะทุกท่านค่ะเห็ดโคนน้อยๆกับเห็ดปวกค่ะ อืมนี่ไง ไม่ต้องกลัวเบื่อนะนี่มี มีมดมีแมงกินอ่ะอันนี้แสดงว่ากินได้นะ ขอโทษเด้อวันเนี้ยทำงานทั้งวันนะคุณท่านค่ะ ปลูกผักนู่นผักนี่นะเต็มไปเลยค่ะ อ่ะเอาไปเลยว่าจะไม่เอาก็เอาไปเลยเนาะ อืมนู่นเลยอันเนี้ยอันนี้มันแก่เกินด้วยเอายังได้อยู่ อย่างน้อยก็โคนเขานะนี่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 พวกนี้จะได้ขนออกนะ เห็ดโคนอยู่ตรงนี้เลยนะเห็ดโคนอย่างใหญ่เลยนะ ยังใหญ่ๆนะนะเดี๋ยวว่างๆจะเอาออกนะ เนี่ยที่แอดย้ำตรงเนี้ยใช่หมดเด้อเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยนู่นถึง ใต้ท้องรถนู่นน่ะนะ
ไปค่ะ เอามะม่วงเอาผักไปส่งหลานสะใภ้กับพี่สะใภ้เด้อไปเดินทางค่ะเจ็ดร้อยเมตรค่ะไปค่ะเป็นจ้ะ นั่นนะเขาเดินออกกำลังกายไปกันนั่นแหละเดินต้องแต่งต้องแต่งมากันละ
นานามาชวนนานาตะโกนให้นาเดินกันเลย แต่เราก็ได้กำลังขาเราปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานไปบ้านหลานสาวหลาน หลานชายเนาะ เอามะม่วงไปฝากน้องๆหลานๆนะ กับผักไปฝากพี่สะใภ้ แจกให้ทั่วเลยมีสามสี่ ห้าหลังคาสิบหลังคาก็แจกไปเลยญาติญาติใกล้ชิดกันเนาะวันก่อนก็เอาเทามาให้ยายนี่แหละ <laughs> นี่แหละบ้านรั้วตรงนี้แหละยายได้กินไปเรียบร้อยแล้วเนาะประมาณนี้
มันว่ามันว่าฝนจะมาก็มาละมาละ นะทุกเต้ทุกว่ามาจะไปบ้านเอ็ด
ไปค่ะบรรยากาศข้างทางเล่าเรื่องไปนะพวกนั้นค่ะ ยาวไปยาวไปค่ะโอ้ยรถคันนี้เนาะ ก็ไปเจอรถ ต้นโค้งเนี่ยนะอันตรายนะตกใจนะจะบอกให้ ตกใจเลยแหละยิ่งรถใหญ่มาแล้วโอ้โห เนี่ยรถใหญ่มานะไม่ชะลอเลยอะ ทางโค้งก็รู้อยู่เนาะตรงประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวเข้าซอยไปนะเข้าซอยเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ เอาบรรยากาศข้างทางเล่าเรื่องไปนะคะทุกท่านคะ เล่าเรื่องไปนู่นนะ จนถึงนู่นเลยนะ ถึงหน้าบ้านหลังพอฝนตกต้นมะละกอก็ออกใบเหลืองๆเหมือนก็จะตุยอ่ะเออเสียดาย
เออกองสเปนนี่เซ็ตแน่ เรื่องอลามไปแล้ว ไม่รอด นี่น้ำขึ้นมา เลาะไปนะเลาะไป เลาะ เจ้าแล้วมันมันก็จะได้กินอ่ะจ้ะ ไปพักหุ้มให้ล่ะ
เดินสายไปทางลัดสบายสบายปั่นจักรยานได้สบายสบายทั้งนั้น บ้านญาติญาติกันทั้งนั้นนะไม่ต้องพูดอันเนี้ยซอยเนี่ยคุณพ่อบุกเบิกถนนเอาเองนะเนี่ย บ้านพี่ชายจะอยู่หัวมุมไง หัวมุมแต่ก่อนพ่ออยู่ในตำแหน่งไงก็เลยบุกเบิกเส้นทางเนี่ยพี่ชายก็เอาไฟฟ้ามาลงเนาะหลังจาก
ต้นอะไร เยอะๆเลย
บุกเบิก ซอยเข้ามาแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่ตรงเนี้ยนะ
จะไปบอนเอ็ด พ่อรักตื่นก็มาได้เหี้ยวมานามงามลำเหลือ ป้ายกล้วยนี่แกแล้วนี่แน่ป้ายกล้วยแกแล้วน่ะ
น้าสะใภ้คนที่ไปเก็บผักบ้านในบ้านเราวันนั้นไง
น้าน้าสะใภ้คนที่ไปวันนั้นแหละ เอาหลานน้ามาอยู่ด้วยนะ ไม่ถ่ายค่ะ โอ้ปอดโลกปอด จะข้ามตรงไหนดีสี่แยกอยู่ตรงนู้นดีกว่า เดินกับลุงดีกว่านะ ข้ามเซเว่นง่ายดีถนนมันจะเล็ก แต่ตรงนี้เราข้ามได้อะตรงไปก็ได้ตรงนี้อะไรทาง ตรงไปก็ได้ แต่พอ สี่แยกเราก็เลี้ยวซ้ายแต่ถนนนี่เล็กผ่านตลาดนัด แต่ถ้าเราไปเซเว่นเลี้ยวซ้ายไปเข้าถนนบ้าน ดูก่อนรถเยอะไหม โอ้ยติดค่ะพี่น้อง โอ้รถเยอะพี่น้อง ไปเซเว่นดีกว่าเนาะ นะดูรถคันนั้นที่ชะลออยู่นั่นแหละไม่ได้ข้ามมันเป็นถนนใหญ่ อันนี้เราต้องระวังสี่ด้านเลยนะ แต่เราไปนู่นเราระวังแค่สองด้านพอ หลบค่ะหลบ หลบค่ะ ห้อนแล้วยาย ห้อนฝนจะตกอ๋อเอาพักมาให้ตีไฟ ห้อนขนาดห้อนฝนอะ ร้อนจุ่มเบยโอ้ยทำไงดีอ่ะ ยกสูงยกกล้องโอ้ย มีอีกคลื่นแล้วนะมีสองสามคลื่นแล้ว อันนี้เด็กๆมันขึ้นรถให้หาตังค์เลยไปวัด ทะลุละออกซอยนี้ก็ทะลุเซเว่น เนี่ยแต่สถานตรงนี้มันง่าย โอ้เสียดาย โอ้รถเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นั่นค่ะ เรามา งานเลิกนะประมาณเนี้ย สองคัน ไปค่ะไม่งั้นรถใหญ่มานะคุณทุกท่านค่ะ รถใหญ่มาไม่ไหวค่ะรถใหญ่มาแล้ว รถใหญ่มาแล้วแล้วก็ผสมผสานขึ้น โอ้ โอ้หน้าเซเว่นนะก็ยังหัววันอยู่นะ นี่ไง เซเว่นอยู่ อันนี้เซเว่น อันนี้เคอรี่ อันนั้นวัดนะ อันวัดตรงนี้ หลายอย่างอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ซอยหนึ่ง บ้านหลานอยู่ซอยสาม เดี๋ยวไปค่ะ ซอยหนึ่งไปแล้ว ซอยสอง นะสองหลังหลังสองหลังแล้วก็เปลี่ยนซอยหนึ่งซอย สองหลังแล้วก็เข้าซอย เอาพี่จะไปไหน ไปเลย เอาไปเลย เอาตามเลย แล้ว แล้ว ได้ได้ อันนี้ของหมาหมาฉี่ใช่ไหม น้องหมาฉี่ใช่ไหม ประตูเปิดแล้วโชคดี ซ้ายมือค่ะ ประตูเปิดค่ะ ไปไปไหน ไปไหน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไปไหน ไปกันเดียวนะวะเอาผ้าเขียวมาเหอะผ้าเขียวทำไงหนู ทำงานอยู่กับบ้านนู่นค่อยๆค่อยๆ นู่น นั่นไปเลย แล้วป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊าอยู่ใช่ไหม ป๊าอยู่เหรอ อ้าวเอามอไซค์ไปเหรอ แม่หนูล่ะ โอเคแม่อยู่ไม่เป็นไร แล้วหนูเอามะม่วงมาให้แม่ ให้แม่ตั๊กมะม่วงเปรี้ยว นี่ พอแม่ตั๊กก็ไปทำงานไปแม่ตั๊กชอบกินมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะสุกเดี๋ยวย่าก็รีบเอามาให้ ผักเอามาให้ย่าบาน ร้อนย่าร้อนร้อนมากมาก ร้อนจุงเลย ทุ่มหนึ่ง แล้วแม่ล่ะแม่เข้ากี่โมง แม่เริ่มพุ่ง ไอ้ไอ้ฟันหนูหายไปไหน เอ อย่าไม่ได้มานานเลยเนาะ นานมากๆเลยเนี่ยเอาผักมาให้
มันตอนนี้ก็จะขึ้นแล้ว
ขึ้นไหน อ๋อฟันมาขึ้นแล้วใช่ไหม เออจริง จริงเลยโอ้ยสองสองซี่นะ
ก็เหลือสอง
เออเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ก็เหลือนี้
อืม
แค่นี้
เจ็บไหมตอนตอนที่มันจะนั่นเจ็บไหมหนูเจ็บไหม ไม่เจ็บ <laughs> เจ็บอยู่
เลือดออกอะ
<laughs> แล้ว เออ แล้ววันนั้นเจอ เจออันอันไหมเจออันอันชันเนาะไปเล่นไหนกันอ่ะย่าเห็นไปอยู่กับอังเปาชูวา สามใบเถาเลยทีนี้ ลูกลูกอาเอ็มเกิดมาอีกแล้วชื่อน้องอะไรนะ นาดาเหรอเอ้ยโชติกาใช่ไหม
ดา
นาดาชื่อเล่นชื่อนาดาชื่อชื่อจริงชื่อโชติกา
มันที่เพื่อนหนูเลย
เหรอใช่ โชติกาชื่อโชติกาประมาณนี้ นามสกุลมาคนละอย่างนามสกุลของใครของมัน เอารวมกันไม่ได้ ไอ้หนูก็ใช้ใช้ของพ่อหนูของเพื่อนหนูของพ่อแต่ของ ของ ลูกไอเอ็มพี่ดีบีมก็ใช้ของ ของไอเอ็มแหละ ของใครของมันอ่ะเหมือนอาหมิวแหละอาหมิวก็ใช้ของอาหมิวแหละเออ จะประมาณนั้น จักรยานมาค่ะทุกท่านค่ะ เอาจักรยานมาเด้อจ้ะ วันนี้ไม่ได้มานานแล้วโหนานมากย่าไม่ได้มาแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง เป็นปีแล้วย่าไม่ได้มาหาหนูอะ
โตแล้ว
อืมแล้วไม่ได้จัด งานวันเกิดใช่ไหมไม่ได้จัดใช่ไหมหรือลืมไปเลยอ่ะใช่ไหม ไม่ได้จัดไหมปีเนี้ยไปจัดที่ที่ฮะที่ร้านใช่ไหม ไปเซอร์ไพรส์ที่ร้านใช่ไหม
อยู่ปหนึ่งแล้ว
ใช่เห็นแล้วย่าเห็นแล้วก็ย่าไปนั่นแล้วเฮ้ยทำไมตัวสูงปหนึ่งทำไมตัวใหญ่จังใหญ่กับเขาเหรอ ก็เหมือนอันอันนี่ อันชันอะใหญ่กว่าเขาเลยเนาะ อันอันตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ยย่าร้อน ร้อน
อยู่ที่โรงเรียนหนูก็ร้อน
มาก ร้อนดิ ร้อนมากเนี่ยวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีฝนมันมีแต่แดดแดดแดดเห็นไหมเนี่ยแสงแดด อ้าอยู่ตรงนี้พอดีเลยแสงแดดเนี่ย ว่าร้อนนั่งอยู่ ตรงแดดนี่เองมันจะลงมาอีกแล้วนะ ย่ามาก่อนเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ฝนตก แรงมาก นะหนูหนูอยู่ไหนเมื่อวานเนี่ยที่ฝนตกอ่ะอยู่บ้าน กลับมาบ้านแล้วใช่ไหม มีเห่าไหมลูก มีไหม อย่าให้มันมีเด้อ แล้วก็โกนผมก่อน อืม สระผมเองได้เหรอสระได้ อาบน้ำเองได้ละ เก่งมาก ย่าเอ๊ะ เราอยู่ไหมเสาร์อาทิตย์ย่าก็มีแต่งาน ย่า ย่าไลฟ์ไลฟ์สดเก็บชั่วโมงสี่พันชั่วโมงสองเดือนกว่าๆย่าไม่ได้นอนเลย
ว่าสี่พันชั่วโมงมีด้วยเหรอ
มีสี่พันชั่วโมงอะถ้าหนูอยากมีช่อง YouTube อะหนูต้องไลฟ์ สี่พันชั่วโมง
ในช่องหนูเป็นเรียน
ไม่ของหนูมันเป็น อันนั้นก็เหมือนกันถ้าของหนูทำได้อะหนูมีเพื่อนเยอะๆหนูมีเพื่อนถึงพันหรือยัง ใช่ถ้าถึงพันอ่ะหนูต้องวิ่งสี่พันชั่วโมงเหมือนกันน่ะแหละแล้วจะมีรายได้ แต่หนูหนูจะมีเงินอืม
ด้วยเลย
ใช่ไหม
ผมยาวขึ้นแล้ว
เออยาวยาวเท่ากับย่าไหมว้ายาวแล้วเท่ากับย่าเลยน่ะ เจ้าผมยาวเนาะ อืมทำไมแกะทำไมอ่ะยังไม่อาบน้ำแกะทำไม
ต่อไปตาย
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องแกะหรอกปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
น้องเจ็บ
อืม อืม หลานมาเลี้ยงปลาเห็นไหมเพื่อนปลาส่งนอก ปลากัดอ่ะมีหลายพันหลายเชื้อ อืมหลานน้อยอยู่ตรงนี้มุมนี้นอนตรงนี้ ขนุนมีไหมดูขนุนก่อน โอ้ ขนุนไม่มีมีแต่ใบมัน ขนุนไม่มีมีแต่ใบ ส่งแขกขึ้นรถ ย่าแต้มก็ไปแล้ว ร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนร้อน
ไปอยู่กับอังเปาชิวา สามใบเถาเลยทีนี้ ลูกลูกอาเอ็มเกิดมาอีกแล้วชื่อน้องอะไรนะ นาดาเหรอเอ้ยโชติกาใช่ไหม
นาดา
นาดาชื่อเล่นชื่อนาดาชื่อชื่อจริงชื่อโชติกา
เหมือนชื่อเพื่อนหนูเลย
เหรอใช่ โชติกาชื่อโชติกาประมาณนั้น
และนามสกุล
นามสกุลมาคนละอย่างนามสกุลของใครของมัน เอารวมกันไม่ได้ เพื่อนหนูก็ใช้ใช้ของพ่อหนูของเพื่อนหนูของพ่อแต่ของ ของ ลูกไอเอ็มพี่ดีบีมก็ใช้ของ ของไอเอ็มแหละ ของใครของมันอ่ะเหมือนอาหมิวแหละอาหมิวก็ใช้ของอาหมิวแหละเออ จะประมาณนั้น จักรยานมาค่ะทุกท่านค่ะ เอาจักรยานมาเด้อจ้ะ วันนี้ไม่ได้มานานแล้วหูนานมากย่าไม่ได้มาแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง เป็นปีแล้วย่าไม่ได้มาหาหนูอ่ะ
หนูโตแล้ว
อืมแล้วไม่ได้จัด งานวันเกิดใช่ไหมไม่ได้จัดใช่ไหมเลยลืมไปเลยอ่ะใช่ไหม ไม่ได้จัดไหมปีเนี้ยไปจัดที่ที่ฮะที่ร้านใช่ไหม ไปเซอร์ไพรส์ที่ร้านใช่ไหม
หนูอยู่ปหนึ่งแล้ว
ใช่เห็นแล้วย่าเห็นแล้วก็ย่าไปนั่นแล้วเฮ้ยทำไมตัวสูงปหนึ่งทำไมตัวใหญ่จังใหญ่กับเขาเหรอ ก็เหมือนอันอันนี่ อันชันอะใหญ่กว่าเขาเลยเนาะ อันอันตัวย่อยใหญ่ โอ้ยย่าร้อน ร้อน
ตอนหนูอยู่ที่โรงเรียนหนูก็ร้อน
มาก ร้อนดิ ร้อนมากเนี่ยวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีฝนมันมีแต่แดดแดดแดดเห็นไหมเนี่ยแสงแดด ว้ายอยู่ตรงนี้พอดีเลยแสงแดดนี่ ถึงว่าร้อนนั่งอยู่ ตรงแดดนี่เองเดี๋ยวมันจะลงมาอีกแล้วนะ ย่ามาก่อนเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ฝนตก แรงมาก แม่หนูอยู่อยู่ไหนเมื่อวานเนี่ยที่ฝนตกอ่ะอยู่บ้าน กลับมาบ้านแล้วใช่ไหม มีเห่าไหมลูก มีไหม อย่าให้มันมีเด้อ แล้วเขาโกนผมหมดแล้วนะอืม สระผมเองได้เหรอสระได้ อาบน้ำเองได้ละ เก่งมาก
ย่าเอ๊ะเมาอยู่ไหมเสาร์อาทิตย์ย่าก็มีแต่งาน ย่า ย่าไลฟ์ไลฟ์สดเก็บชั่วโมงสี่พันชั่วโมงสองเดือนกว่าๆย่าไม่ได้นอนเลย
อ๋อสี่พันชั่วโมงมีด้วยเหรอ
มีสี่พันชั่วโมงอ่ะถ้าหนูอยากมีช่อง YouTube อ่ะหนูต้องไลฟ์ สี่พันชั่วโมง
มันต้องถึงเป็นแบบเป็นสาวๆ
ไม่ของหนูมันเป็น อันนั้นก็เหมือนกันค่าของหนูทำได้อ่ะหนูมีเพื่อนเยอะๆหนูมีเพื่อนถึงพันหรือยัง
ยัง
ใช่ถ้าถึงพันอ่ะหนูต้องวิ่งสี่พันชั่วโมงเหมือนกันน่ะแหละแล้วจะมีรายได้ แล้วน้องหนูจะมีเงินอืม
ด้วยเป็น
ใช่ไหม
ผมยาวขึ้นแล้ว
โอ้ เออยาวยาวเท่ากับย่าไหมว้ายาวแล้วเท่ากับย่าเลยน่ะ เจ้าผมยาวเนาะ อืมทำไมแกะทำไมอ่ะยังไม่อาบน้ำแกะทำไม
ปรับไปปลาย
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องแกะหรอกปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
นะเด็ก
อืม
จะมา
อืม หลานมาเลี้ยงปลาพี่น้องเพื่อนปลาส่งนอก ปลากัดอ่ะมีหลายพันหลายเชื้อนะ อืมหลานน้อยอยู่ตรงนี้มุมนี้นอนคนนอน ขนุนมีไหมดูขนุนกัน โอ้ ขนุนไม่มีมีแต่ใบมัน ขนุนไม่มีมีแต่ใบ ส่งแขกขึ้นรถ ย่าแต้มก็ไปแล้ว ร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนร้อน หนูทำเป็นน่ะเหรออุ้ยสอนย่าหน่อยที่ย่าอยากทำอ่ะ โอ้เก่งมาก
เปรตขึ้นมาเลยกูเก่งมากเลยย่ารู้แล้วทีนี้
หนูทำเป็นน่ะเหรออุ้ยสอนย่าหน่อยที่ย่าอยากทำอ่ะ โอ้เก่งมากเปรตขึ้นมาเลยโอ้เก่งมากเลยย่ารู้แล้วทีนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กด ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจอ